ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับวันนี้มีลูกค้าจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับส่งกางเกงมาสี่ตัวห้าตัวพร้อมแบบสิเออนั่นนะแล้วก็ช่างหนึ่งก็ทำการประเมินจากแบบนะครับรีเซ็ตทรงใหม่ให้บางตัวก็จะมีการทำใหม่ทั้งหมด
ยกเป้าขึ้น
บางตัวก็มีการทำทรงล้มตะเข็บคู่ต้นขาหัวเข่าความยาวปลายขาไล่สะโพกให้ใหม่แล้วก็ตัดต่อปลายขาให้ด้วยนะครับจัดให้หล่อๆครับวิ่งตะเข็บแจ่มๆนะครับตัดต่อให้สวยๆครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะลูกค้าต่างจังหวัดส่งแบบมาด้วยก็ได้ครับหนึ่งตัวเหมือนเสื้อแก้แก้ทรงเสื้อก็ส่งเสื้ออีกตัวหนึ่งมาถ้าวัดไม่เป็นถ้าวัดเป็นก็คุยงานกับช่างหนึ่งได้ใน ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้า ครับผม ก็ยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้งานนี้ตรงจุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งพร้อมที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับหล่อแน่นอนครับผมดูตะเข็บแจ่มๆครับงานสไตล์ช่างหนึ่งก็เป็นเฉพาะช่างหนึ่งครับช่างอื่นก็จะมีเทคนิคหรือสไตล์เป็นของตัวเองครับช่างหนึ่งสไตล์แบบนี้ครับสวัสดี
บายบาย